สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องกับช่องน้องเอิร์นโฟนคือเก่ามื้อนี้มากับร้านพนา รูปรอครับกับร้านกล่องพุ่นครับวิบากขึ้นเทิงภูเขาพี่น้องพูน มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง มารอกับปูหินครับพี่น้อง วู้ เออมาพี่มาพี่
มาเพ่
ได้ร้านมาสองคนครับพี่น้องมื้อนี้ที่พาขึ้นในหอมนี่พี่น้องมาหลอกกับปูหินแนวหลอกของเฮาเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลย มานะเอาบอกมันมาจากล่องบ่ต้องห่วง นี่ครับพี่น้องแน่หลอกคือโครงไก่โครงไก่กับกำลัง ผลิตนี่พี่น้องผลิตผลิต แฮ่ เห็นแล้วมันสิจักตอกเนาะ นี่พี่น้องอันดับแรกนี่ได้โครงไก่คือเก่ามือนี้มากับร้าน สองคนสามคน กำลังแดดพอดีแดดแดดแน่นี่จวด
เจ้าไปนอนใช่ละพะ
ใช้จานโหลดตัวจอดให้จอดแต่เทียงหล่างนี่บ่ได้นี่เทียงหล่างนี่ก็มายังได้พอแต่เทียงหล่างพี่น้องเอ้ยบ่หันหอดที่เขาไป นี่พี่น้องโค้งไก่ของแท้อะ ตอนนี้เขาก็เป็นการ หั่นบ่
อะไร
แฮะ
บ่พอบ่หีบนี่
พอแล้วมันร้ายแล้ว จวดแล้ว แน่นอนแต่ว่าจานหล่นรถโต้หัน
คุณหอใช้แล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ลุมนี่บ่
หนึ่งตัว
หนึ่งตอนแล้ว
ตอนนี้ไงแล้วน้องมันจังจวด
อืมตามนี้แหล้วประมาณนี้แหละ
สองตอน
ก็ใครอยู่กับงอปากอยู่หวยนะตามน้อย
ยามพอตัวบอกบ่ ว่าเอาอยู่นี่
น้อยใจที่ถ่ายเคียงครับ
รถตู้มาแน่นอนแต่ว่า รถตู้มาแน่นอนแต่ว่า
ใช่หันลงมาในห้องกันเกือบคืนไปไหน
เดี๋ยว นี่มาสมทบแล้วครับนี่คุณ ร้านสองคนครับพี่น้องมือนี่
บ่าว
นะเดี๋ยว ขอเวลา พักไกลก่อนจักบาทกันพี่น้องมาแล้วร้านสองคนมาสมทบแล้ว พี่น้องกำลังเริ่มผลิต ใส่เวลา เป็นชั่วโมงครับพี่น้อง จักตอก มัด จากกองจับพนาเป็นผู้ใส่มือนี่ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยวันที่ นี่กระปูอยู่มาห้องนี่ปีนี้ หวด ตอกมัดโค้งไก่ แล้วแล้วครับบัดนี้ ออกลุยครับพี่น้อง นะ เป็นยังไง
ใส่ตัวนะ
ร้านกล่องไปก่อน งานกระมัดระวังอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เราต้องขึ้นพี่ด้วยไฟน้ำเขาบ่ได้ ยานลม นี่ บ่ได้ไปน้ำเขาเด้อพี่น้องพูดเขาอยู่ในห้อง เดี๋ยว โอ้เฟิร์นขึ้นมาถึงเขาครับพี่น้อง งานมาถึงหลังเขาไป ไปน้ำเขาบ่ได้ ยานลมพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยว ที่ย่างขึ้นไปถาเขาพี่พูน อยู่ทางหลังเขาพี่น้อง ไปน้ำเขาบ่ได้ โอ้เมื่อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้เขามาอยู่ในดงดิบแล้วพี่น้อง ยุงก็ไล่ โอ้ยเขากำลัง ใส่ขึ้นมาพี่น้อง ไปทาอยู่พี่น้องอยู่ ดงดิบทางหน้าผม พี่น้อง กำลังหอนดงดิบ โคกบกม่วงปลาพี่น้อง ที่สูงใหญ่ๆ เวลา ถ้ามันสุกเขาก็ตะแนวมากินพี่น้อง โคกม่วงปลาโคกนี่ เขากำลังใส่ขึ้นมาพี่น้องพวกนั้นมันเป็นถ้ำพี่น้อง ก็ต้องมุดถ้ำขึ้นมา อืมตรง นี้ฝนนางถาเขาอยู่นี่พี่น้องยุงก็ไล่ นั่นเราบ่ทันพิษพี่น้องเห็นว่า มุดถ้ำขึ้นมาแล้วหลอดถ้ำขึ้นมาแล้วพี่น้อง มาแล้วร้านกล่องขึ้นมาก่อนเลย ตัวนั้นที่เป็นถ้ำ โอ้มาบดซองเลยพี่น้อง กำลังขึ้นมา เป็นไดเป็นตะมี่อยู่บ่ เป็นตะมี่อยู่บ่ นั่นได้อีกแล้ว ร้านกล่องได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยว ถ้ายากันยุงพี่น้องวงที่ อุ่น อุ่น สองโตเลย นะ ไปเบิ่งไปลุ่นกันต่อพี่น้องจิมานอยู่บ่มือนี่ นะก็ระวังคือเก้า ไปแล้วคุณ ลานพนาไปเลย ขึ้นหมอดดงดิบเลยพี่น้อง หนุ่มก็ลาย มาเอียงเลยนี่ สุดแล้ว นั่งนั่งเศร้ามีแห้งกันบ่
นั่งแล้วเหรอ
จากเลาะโล่งเนาะ
และนั่ง
จะน้อย มันนี่ลงยามครับ เดี๋ยวที่ลงไปรอเพิ่นจะพูนอยู่บนเก่าพี่น้องอ่ะ สิไปทางนี้ให้เพิ่นลงยามกันสองคนเพิ่น ไปเฮา ไปถ่ายทางพี่ มาลุ้นกันเบิ่งวันที่ได้จักโตมามามาหอมพี่น้อง ยางไปน้ำเขาบ่ได้ครับมันหินหลายเดี๋ยวยานหลบ นี่ก็กล้วยพร้อมพี่น้อง อ๋อ ก็กล้วยพี่น้อง ครับไปทางนี้ด้วย เอาหน่อยๆพี่น้อง นี่ลงไปตามห้องพี่น้อง เดินเรามัดระวังในจักน้อยหนึ่ง พี่น้องลงไปนี้ วันนี้เขาก็ อันนี้ก็เดินทางหอดเที่ยงหลางเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอไปเบิ่งกันเลยครับ ว่ามันหลางมานานแล้วบ่ ก้นอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันเลย เที่ยงหลางอยู่ กลางป่าเด้อพี่น้อง สงสัยบ่มีคนอยู่พี่น้อง มีหมู มีที่นอน แต่ว่าบ่มีคนอยู่พี่น้อง อาจจะเป็น หลางมานานพี่น้องนี่ อันนี้ก็ มาหาอยู่หากินเด้อ มาหากระปูนี่มีคนอยู่พี่น้องเถียงหลางสงสัยหลางมานานนะพี่น้อง ไม่มี โอเคพี่น้องเดี๋ยว เดินทางต่อไปถาลานสองคนพี่น้อง เถียงหลางอยู่กลาง เขาเด้อพี่น้อง นี่แต่เขาเด้อพี่น้องพี่แต่ภูเขาพี่น้อง นี่ ให้มาเฮ็ดไว้ก็บ่จัก ในดงดิบเลยพี่น้อง อู้ โอ้รถร้านกล่องมันมาได้พี่น้องคุณจอดอยู่พี่ รอ ร้านสองคนลงมาพี่น้อง กระชิด นั่งถาเขาอยู่นี่กอไฟอยู่นี่ครับเดี๋ยวพักกินเขาจะข้าวหนึ่ง เบิ่งว่าเขาสิได้หรือบ่ได้ ถารอเขาก่อนครับพี่น้องให้เขามาก่อน เดี๋ยวหา ดังฟืนดังไฟถาก่อนก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องกำลังก่อไฟ นี่ครับพี่น้องได้เลยมาครับ ร้านพนา เอ๊ะปีกนก
เซฟเซฟโรเล็ก
โลเล็กเชฟโลเล็กเชฟโลเล็กหลดได้เว้ย อ่ะนี่ปีก ครับมัน หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องอยู่ทั้งภูทั้งเขาคือเก่ากับร้านพนาร้านกล่องไปใช้ปูนขึ้นไปลอย
เป็นไม่ได้
เอาเอามันแหมๆนั่นไก่ย่างหาดาวฮะ ของแถนั่น
ไข่สูตรพิเศษ พิเศษใส่ไข่เลย แต่แท่นี้บ่มีหมากหมากนี่ก็หมากเหมา
เฮ้
มีแต่ตัวใหญ่ว่ะ ตัวหน่อยมีแต่อยู่หลุมเบิดเฮ้ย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 
เฮ้ยเขาห้ำเลย
อะไรทีมน้องโดดเออ
ใช่เลยพนา ใช่เลย
หมดเลย
ใช่เลยใช่เลย
เออ ทีมเขาเออเออเรียบร้อยตัวฮะ นี่ต้องรุมมาดิ
เนาะ
เออพอปะพอแหละ เอาอีกปะ
จะนึงนะ หามาเจ้าหิว นะ
มัดปาก
พักกินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง นี่อาหาร
ดูมาเลย อ่านคนไทย
มันจะถอนแสงของนะ
จาก เอ๊ะ นี่ สูงขนาดนี้เลย
กินข้าวต้มเขา นี่ นี่แนว กินกับ ก็กินกี้กับแก้วด้วย
อะไรเว้ย
แสบด้วยนี่
ปีก้อย
เลือดหลดด้วยนี่ อาหารชั้นเยี่ยมคือเกา แค่แน่ได้ร้านกล่องมานำกับจวดคือกัน
แม่นอยู่ได้ <laughs> มันไม่แต่มันแล้วกูว่า
เป็นแดน
บางหันกับตัวซองโต กูได้ตัวหนึ่งมันฝาดมันซองโตแล้วสิกูตันเป็นซองเนาะตัวใหญ่กับตัวน้อย
นี่ก็คือผัก ผัก
ผักปลา
ผักปลานี่ หลักเอาอยู่
ส่วนคุณหมวด
เถียงเถียงหลังเขาเจ้าจะ เขาปะหลายปีแล้วพี่น้อง หอยมันคือถมคักแต่ว่ามันใหม่แล้วบ่
ไหมบ่วะ ไหมไหมตัวไข่กว่ามันบ่สุก ข้ามออกไปเลย
ไฟเพิ่นกับ นั่นออกเพิ่นกับบ่จุเขาหากันเพิ่นก็แบวออกโอ้ย
บอกกล่องที่ใส่เถอะพี่วะ
อืม มันนี่ก็แต่นักกินมันน้ำพียังเหินป๊อปคอร์นบ่นี่
อืม
ขนมป๊อปคอร์นของแสบพี่น้อง ของแสบ ลองมันกัน นี่ทุกอย่างหา
อย่าอย่าอย่ามันคิ้วมันคิ้ว
กินข้าวปลาคือเก่า
มันคิ้วมันคิ้วอยู่ใจ
อืม
สันสันสัน
มันเป็นจะสุกแล้วมันลุกมาโลเลย
อืม อันซุกๆค่ะมันเหมา เหมานี่ก็ซ้ำมันก็เหมา
บ่ลำ
อืม
นกตัว
บ่สุกแล้ว
ลงอีกนะติ
ยัง
นกนะ
ตามนี่เนาะ โจ้เราไปยังจีอะหรอ มันเจียแล้ว รู้เจียแล้วหรอกเนาะ นี่เนาะ
กำลังนี่กำลังก่อไฟกินเขาพี่น้อง โอ้ยกินขนมป๊อปคอร์นแล้วข้าเขา กล่องสุดยอดในผ่านกล่องไปอย่างเดียว
สีส้นไหมครับ
ในผ่านกล่องของแข็ง
มัน มันยิ้มเขาเพิ่งเลย
ยกเขา เป็นมาเป็นกันลงมา เอาก็ติ้งติ้งถาม
ตั้งสมัยเลย
ยังก็
ตั้งสมัย ไม่ต้องไม่ใช้ปู่ตาล
โอ้ยบ่ทันยากบ่ยากจักเม็ด
สุกแล้ว
มันสุกก่อน ไปได้กล้วยปลาไม่แล้วร้านกล่องก็ได้ คุณ อ้าวเป่าเข้าไปกินหำป๊อปคอร์น นกตัวเดียวมันก็ยังบ่ทัน สุกอยู่
สมัยดิ อ่ะเต็มดิงเว้ย
มาว่าเลยเว้ย เสี้ยน เสี้ยนกล่องคือเก่าพี่น้องกินข้าวปูข้าวปลาคือเก่ามือนี่ กับร้าน วันนี้มากันสามคน มากับปูหิน คือเก่าครับพี่น้องมือยุด มันบางๆกินข้าวปลา ตอนนี้ก็ได้ อาหารสันยอดคือเก่า มาพี่น้องมากินข้าวกินข้าวนี่คุณ คุณ กินข้าวปลาคือเก่าคุณกับปู กับปูสดสดร้อนๆร้านพนา จีเรียบร้อย
น่าจะเรียนไปได้สุก
ไป
ว่าตัวนั้นเขาในชุดจ้ะ
เอาใส่
น่าชุด
เอากินเลยมามามาพี่น้องมา อยู่ภูอยู่ป่าคือกันคือเก่าเป็นได้แก้วที่หนึ่งแซ่บจวดพี่น้องจวดเท่านั้น อืม ว่ามีแต่
กินกับตำกล้วยตานีนี่เนาะ
เด็กไหว
ตำกล้วย
ยาที่เรา
ยำยำมุนมุนใส่รถบ้าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
อาจจะยังยังกินเหรอ
<laughs> ไก่เนี่ยเลยเสียนใหญ่มานำเสียนปุกปูอยู่
ตัดมันเดือกับมีซองเนาะตัวหนึ่งขูบทานอีก
ยังให้เยอะเป็นไงเนาะ
มันถึงหลายๆตัวนี้ เป็นถึงมันชุนห้องก็ตี้ <laughs> ชุดไข่อยู่
ขึ้นดีสุดที่สุดเลยเห็นลังให้ลัง
ดังกันนี่ป่ะ
เป็นได้แก้วที่หนึ่งสุดยอดป่ะ
ทำก็ปลาสม
เงินปลาสมเด่น
สมไปจอม
ไหน
เนื้อ
ปลาหลาที่หนึ่งเด่น
ใส่แต่ไข่เขาก็สมประจอมโดด
อืม